วันนี้มาทำอะไรครับ
ก็มา
วันนี้มารับมามีใช่ไหม เรามาก่อนมามีประมาณสี่สิบนาที เดี๋ยวเราเดินเล่นกันเลยแล้วกัน
เดิน
ไปเดินเล่นไปไปดูซิข้างบนมีอะไรบ้าง
เดินไปถึงถึงตรงนู้น
ตอนกลางคืนเราไม่เคยเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ได้มี
มีมีขายของด้วยมีขายของด้วย คุณยายขายของอะไรนะ คุณยายขายผักกับผลไม้นะ
รถไฟหมดแล้วครับรถไฟรถไฟเก่านั้น
รถไฟเก่าแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปนะ พรุ่งนี้แล้วครับ
นี่หมดแล้วครับ
วันนี้หมดแล้วคุณยายบอกเหลือแต่ผักคุณยายนี่แหละยังไม่หมด
โอ้ยคุณยายนี่
<laughs> เอ้ยครับ
และและก้อนในนี้คืออะไรอ่ะ
หัวกระหล่ำปี
อ๋อ ดอกกะหล่ำปีครับ
คุณยายขายยังไงให้เนี่ย
อันนี้เหรอคะร้อยหนึ่งค่ะมันมีสุกอยู่ลูก
ร้อยหนึ่งเลย คุณยายขายหมดเร็วๆนะครับ
จ้า
เปิดไฟอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ให้มองเห็นสะท้อนใส่กับกำแพงสีขาวจะได้สว่างนะครับ
และ และทำไมมันต้องมีรูอันนั้นแบบนี้
ครับ เราอยู่นี่
ดูนี่เหรอ
ใช่ นั่นแหละ checkpoint อยู่ตรงนั้น ใช่ไหม
checkpoint แต่ที่ตรงกระโดด
อืม
กระโดดอย่างนี้
เออกระโดดอย่างนั้นเลยก็ checkpoint ใช่ไหมครับ ไปเดิน
checkpoint
สถานีลาดกระบัง ไปเลย ระวังนะขึ้นบันไดเลื่อนมันหนีบขาได้นะ จับมือ daddy โอ้โหไม่ต้องจับข้างๆอ่ะยืนกับ daddy เนี่ย ฝุ่นเยอะ รถเยอะไหมวันนี้รถติดไหม
เออ
รถติดไหมครับ
เออ ติดมากเลย
รถติดมากเลยนะ <laughs>
Daddy อันนั้นอะไร
กุญแจ อ่ะดูที่มีอะไรกินเล่นไหม
Save Daddy เราต้อง save ตรงนี้
อ่ะ
save
save เหรอ save
เราขึ้นข้างบนตรงนี้
นะ
Daddy กี่นาทีแล้วอ่ะ
สองทุ่มครึ่งแล้วหมามีเลิกงานสามทุ่มนู่นเรามาเร็ว
เออวันนี้สามทุ่มกับสองนั้น
ครับ
สามทุ่มกับกับอะไร
กลับอะไรล่ะ
ก็กลายเป็นเลขเก้า
นะ
วันนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เดินเล่นแถวนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
เดินเล่นรอหมามีแถวนี้ อยากดูวิวด้านนู้นเดี๋ยวนี้ไม่เคยเดินเล่นเลย มีแต่มาแบบด่วนๆ ด้านนู้นมีที่ลานจอดรถออดฝากรถบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเอกชนแน่เลย อันดามาดูรถเยอะทางนี้ มอเตอร์เวย์ ชลบุรี
อันนั้นเราตายจากแต่นี้
ครับ
แต่นี้คะ
ครับ
เราตายจากจุดนี้
อันดาทำไมนะ
อันนั้นตายจากจุดอันนั้น
ทำไมอ่ะ
และและเดินกลับมา
แล้วไปเดินเล่นต่อเดี๋ยวดูวิวด้านนู้นด้วย สูงหรือเปล่า ว้าว อันนี้ทางลง
แต่ที่โดนอันนี้แต่ที่ตาย แต่ที่
มาดูมาดูวิวก่อนครับ
นี่แต่ที่ เราอยู่ตรงนั้น
ใช่เราอยู่ตรงประมาณนั้นแหละ นี่
ตรงข้างล่างไหม
นี่สถานีรถไฟอยู่นี่เห็นไหม สถานีรถไฟลาดกระบังเห็นไหมครับ ติดกันเลย
ลงไปลาดกระบังเหรอ
เชื่อมต่อกันดีมากเลยเนี่ย เนอะ มีไหม
น่าเหนื่อยอันเนี้ย
หัวไปแล้วเราจะลงแล้วใช่ไหม ลำมันเริ่มเลยไม่เดินขึ้น
จะวิ่งเร็วอย่างนี้ได้ เจ๊อีกนิดนึง
อ่า save อีกที่หนึ่งอ่ะ
เซฟตรงนี้แต่ที่อยู่ตรงนี้แต่แต่ที่ก็อยู่ตรงนี้
อ่าเมื่อกี้ save แล้วเมื่อกี้
ได้
save แล้ว มีขนมขายไหมนะดูสิ
save save ตรงนี้
เดี๋ยวนี้หิวขนมอ่ะ
แต่ที่แต่ที่
ฮะ
save ตรงนี้
ครับอา save ตรงนี้
ได้
save แล้ว มาดูวิวทางนี้มา
มามีอยู่ไหน
ฮะ มันมียังไม่เลิกเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูวิวด้านนี้ เดินมาดูวิวด้านนี้
เอ้า
ใช่แล้วนั่นคือรถไฟฉึกฉัก
ทำไมเราไม่นั่งอ่ะ
เราไม่นั่ง
ทำไมอ่ะ
จะนั่งไปไหนอ่ะ
โอ้ก็ไปสู่
นั่งไปหาดใหญ่อีกไหม
ก็ไปทะเลทราย
เราไปทะเลทราย มันมีด้วยเหรอประเทศไทยทะเลทราย
ประเทศไทย
ประเทศไทยยังไม่มีทะเลทราย
มีแต่ทะเลของอันดาไปหมดเลย
มีแต่ทะเลสาบ
มีแต่ทะเลของอันดาไปหมดเลย
อืมทะเลอันดามันใช่ไหม ถ้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งต้องต้องเสียเงินแล้วเพราะมันเป็นทางชานชาลาขึ้นไปบนรถไฟแล้ว แต่ตรงนี้เราเดินเล่นได้รอหมามีตรงนี้เห็นไหม แต่มันไม่มีขนมขายเนี่ยเดี๋ยวที่เบื่อ
น่าเบื่อขนม
นานนะครับหมามีก็อาจจะเลิกเดี๋ยวเราไป มีดูขนม อยู่ข้างหน้า
หนึ่งสองสาม
เนื้อ ข้ามฮึบ
เราไป ยังนะ
A fee will be imposed on passenger exceeding the time allowed in the paid area.
ตรงนี้ดูไปแล้ว
มันมียังไม่เลิกเลย
เลิกตอนไหนอะ แต่นี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ครับ เออ
แต่นี่เขาบอก
เขาบอกว่ารถไฟกำลังจะเข้าชานชาลา
ถ้าตอนนี้เขาบอกเราเหรอ
อืมดูที่มีขนมขาย มีขนมเล็กๆขนมวันนี้ก็จะประมาณ อ๋อ
แต่เราไม่อยากเอาอ่ะ
ครับไม่เอา <laughs> มา นี่ผ่านมาแล้ว เดินไปตรง ไปดูของกินกัน รอหมามีนานแน่นอน มาทางนี้ครับ เดินไปเลยตรงสีเหลือง เดินไปเลยครับ อ่าสำรวจสถานีรถไฟลาดกระบังตามมาครับ เดี๋ยวนี้จะพาเดินไปมืดๆแล้วทีนี้
แต่ดี
ครับ
รถไฟกำลังมา
ทางรถไฟ รถรถไฟ
กินอะไรเหม็นๆน่ะแดดดี้
กินอะไรมั่งไม่รู้ ปึ๊บ
รถไฟมาทางนั้น
ปึ๊บเดินระวังนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเดินมา นั่นไงนั่นไงดูดูดูพื้นด้วยเวลาเดิน โอเคโอเค มา ล้างมือนะครับหามือหาที่ล้างมือ
เขาบอกให้เราออกมารอแต่เขาก็ไม่แต่เราก็กูก็ไม่รู้นะว่ารอตรงไหน
ใต้ทางข้ามแยก ดูซิมีอะไรกิน สำรวจนะครับเดิน อย่าเหยียบน้ำนะครับ ไปเดินไปโอเค มาดู น้ำเปล่าของ ไส้กรอก เขาก็ได้ขายของอะเนาะก็ดี มีโนดี
แดดดี้หมดแล้ว
ก็เป็นที่จอดรถ เดี๋ยวนี้พาไปล้างมือก่อน ปึ๊บที่ two one go
ไม่ค่อยได้
อ่ะเข้าไปใหม่ ดันใหม่ฮึบ โอเค
แต่นี่โยนเท
ต้องให้มันนิ่งก่อน
นะ
มาหยอดปุ๊บ ฮึบ อันอัน
ไม่ได้นะ
อันดาเหนื่อยเดี๋ยวนี้อนุญาตให้กิน
อันนั้น
นิดนึงไม่ได้กินเยอะ
กินเยอะ
กินเยอะมันไม่ดีเดี๋ยวฟันผุ โอเคไหม
เออแต่ว่ากินเยอะทำให้ฟันผุได้
เดินเที่ยวครับผม มารอรับ ใช่แล้ว อ่ะ รอรับหมามีใช่ไหม มารอรับหมามี
ใช่ รอรับหมามีครับ หมามีนั่งรถไฟไปสามอันแล้ว
<laughs> ครับ พูดเก่งครับ <laughs> แล้วครับ ครับ หิวไหมลูก ไม่น่ากินมากเลย บรรยากาศประมาณ เอ่อ อยาก อยาก อยากลอง อยากลองลำบากใช่ไหม ใช่ไหม ต้องฝึกใช่ไหมครับ ต้องฝึกใช่ไหม ความอดทนใช่ไหมครับ อันดาไปโรงเรียนเองอนาคตโตขึ้นอันดาก็ต้องเนี่ยมานั่งรอรถเมล์ รอรถไฟ อันดาอยู่ในเมืองอ่ะ เข้าใจไหม เพราะว่าอันดาโตเป็นหนุ่มแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ ได้ไม่ได้ดูแลอันดาตลอดแล้ว อันดาต้องดูแลตัวเองด้วย เข้าใจไหมครับ
ทำไมแดดนี้ไม่
ก็ดูแลอันดาจนโตไง แต่อันดาโตแล้วอันดาก็ต้องดูแลตัวเองไงครับ
อันดาอันดาอันดาดูแลไม่เป็นเลย
ฮะตอนนี้ยังไม่เป็นไงก็เดี๋ยวโตขึ้นก็เป็น
แต่ดิ
ครับ
อันดาอันดานั่งรถนี้ไปโรงเรียน
ใช่ แท็กซี่บ้าง
แต่อันดาไป
รถไฟบ้าง รถเมล์บ้าง รถไฟฟ้าบ้าง ไปโรงเรียน
อันดา ตอนอันดา
ใช่ไหม
ตอนอันดาตัวอันดาก็ อันดาก็อยู่อนุบาลสิบ
อืม
แต่ได้กินทำไมอ่ะ กิน
กินเพราะแต่นี้เหนื่อย
อ้าว
ก็ให้
ฟันผุได้นะ
ใช่แล้วเราต้องกินเสร็จแล้วเราต้องกลับไปเราต้องไปรีบแปรงฟัน โอเคไหม โอเคไหมครับ ตรงนี้ถ่ายรูปสวยอ่ะ
นะ
แสงสวยมากนะครับ ใครผ่านมากลางคืนแล้วถ่ายออกมาก็สวยอ่ะ
เดินต่อไหม
แสงมันจะแบบหนังเหมือนหนังแอคชั่นไซไฟเลยนะครับ
ฮะ
สีฟ้าฟ้าน้ำเงินดำๆสีเทาๆ เหมือนหนังเหมือนหนังอวกาศอ่ะเนี่ยมองไปสถานีนี้นะก็ได้ถ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าสถานีที่มักกะสันนี้ได้ถ่ายเรื่อง Creator หนังอนาคตนะฮะ อุดหนุนคุณยายนะเดินผ่านสองครั้งละ
จ้า
ขนาดสามสิบห้าบาท
จ้าสามห้าบาทค่ะ
เออดูน่ากิน
ใช่
เออ
ครับ
ตอนนี้จะกลับมาตอนไหน
โอ้อันดาอันดากินไส้กรอกได้
จ้า
อันดา
ครับ
อันดาไม่อยากกินตอนนั้น
แล้วแล้วแล้วหนูจะกินอันไหนเราลูก
กินได้ลูกไส้ไส้กรอกมีไส้กรอก
ไปนะ
บ๊ายบายอันดาด้วยบ๊ายบายคุณยายด้วยอันดา
นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
ครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ยายก็ขายพวงมาลัยแล้ว
เออคุณยายขายพวงมาลัยพรุ่งนี้ครับ
วันโกนกับวันพระ
เออ ตอนตอนอื่นๆก็ก็ ก็ขายขนมแล้ว
แล้วขายขนมด้วยใช่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขายขนมด้วยลูก
คุณยายขายขนมด้วยครับ ครับบ๊ายบายคุณยายหลับฝันดีครับ
นะ
บอกคุณยาย
สวัสดีสวัสดีครับ
บ้าน อันดาอยู่ที่ไหน
นู่นบ้านยายอยู่ถนนเจ้าคุณทหาร ไปส่งยายได้ไหมครับ
อืม ไปส่งยายไหม
อันดานะไม่เห็นทางตอน
คุณยายไม่เห็นทาง
นี้
ไปแท็กซี่ไงลูก
ก็ อ่าไปแท็กซี่คุณยายไปกับแท็กซี่บอกคุณยาย
ไปเก็บกับแท็กซี่
คุณยายหลับฝันดีวันนี้
หลับฝันดี
โทษนะคะ จ้า
ครับ
เราคนดีนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หาที่นั่งเล่นกัน เดี๋ยวกินอะไรเบาๆรอหมามีหมามีเลิกดึกมากวันนี้
นานี้
ครับ
เราก็มาจุดอันนี้
ใช่เราอยู่ตรงจุดที่หนึ่งนี่แหละ ชั้นล่างสุด ใช่ไหม
เราขึ้นข้างบน
ไป อ่าอย่าอย่าชนพี่
มันเยอะจังเลย
<laughs> อย่าชนพี่ อย่าชนพี่ ครับ อย่าชนพี่นะ
มารับหน้าเซเว่น
นี่เราเจอที่นั่งแล้ว ห้ามไม่อาหารสุนัขด้วย เอาอย่างนี้อย่างนี้อันดาก็กินขนมไม่ได้สิ หืม เขามีป้ายห้ามห้ามอาหารสุนัขด้วยเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
เพิ่มอาหารนันดา
เออเขาไม่ให้อาหารสุนัขแล้วอันดาจะนั่งกินขนมได้ไหม
ก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
นายเป็นหมาเหรอ
เป็นก็เป็นหมาไงเป็นหมาของ daddy ไงไอหมาน้อยของ daddy หึไอหมาน้อย ใช่ไหม
ใช่ มันก็
จับมือก้อยด้วย เดี๋ยวนี้อยากรู้ว่า เมื่อก่อน daddy เคยจอดรถข้างหลังเดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่ให้จอด ดูสิ
ตอนเช้าก็
เขาไม่ให้เข้าแล้วลูกตรงข้างหลังอะ
ทำไมคะ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้เลย แต่ก่อนเดี๋ยวนี้จอดได้นะข้างหลังเนี่ย เดินมาดูสิ ก่อนข้างหลังจอดได้รู้สึกจะน้ำท่วมเหรอมันเละหรือมันยังไง เดี๋ยวนี้เดินไปดูนะครับ เมื่อก่อนจอดรถได้ ผมเห็นเหมือนถนนพังมากเลยนะ มันมีน้ำมีอะไรพังไปหมดเลย มันพังอะลูกถนนมันมันยุบ เขาเลยไม่อนุญาตให้เขาไปจอดข้างในแล้ว อืม อ่ะ เอา
อย่าเพิ่งนะยังคันอยู่
อ่ะ ยังคันอยู่เหรออ่ะอ่ะพร้อมหรือยังถอยไปอีกพร้อมหรือยังเท่ๆขอเท่ๆ
เออเดี๋ยวก่อน
ขอเท่ๆเลย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนทำไม
อันดาอันดาจะเป็นคนยิงยิงอย่าง
โอ้โห
อย่างนี้ อันดาต้องอันดาต้องแบบนี้
เอ่อ
배경음악 좀 깔아줘야겠다, 이따가. 배경살 나와 지금.
ถือถือ ถือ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 
เปลี่ยนร่างได้
ถือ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  พอ
เออพอแล้ว
พอแล้วเหรอ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อืมอยู่อยู่ที่รางรถไฟ
ที่รางรถไฟสถานีลาดกระบังใช่ไหมครับ
ใช่
เรามาทำอะไร
อืมเรามานั่งเล่นรอหมามี
แล้วแล้วหมามีไปไหน
หมามียัง ยัง
นะ
หมามีเลิกงานแล้ว
เลิกงานช้าใช่ไหมวันนี้
ใช่
เออเราก็เลยต้องมานั่งรอแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่
ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่นี้ต้องดู
อ้าวแล้วรถ daddy คันไหนอ่ะไม่ใช่คันนี้อ่ะ
แต่นี้ดูข้างบนไว้ก่อน
อ๋อเหรอครับ
มันไม่มี
อ๋อ
คันนู่นเนี่ยนั่น
แล้วคันนู้นไหนคันไหนอ๋ออยู่นู่น รถ daddy อยู่นู่นใช่ไหม อ๋อรถ daddy อยู่นู่นโอเค
จำรถแต่ไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะ
เย้